สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ไลน์อัพแมนยูซีซั่นหน้าที่มีเฟรงกี้เดยองแล้วก็ดีแคนไรซ์เป็นคู่มิดฟิลด์ตลอดที่ผ่านมานะครับมีข่าวมาอย่างต่อเนื่องว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเล็งจะสอยเดยองมาจากบาร์ซ่านะครับให้ได้ในซัมเมอร์นี้ บางแหล่งข่าวนะครับมีการระบุถึงขนาดบอกด้วยว่าดาวเตะเนเธอร์แลนด์วัย 5 ปีรายนี้มีโอกาสจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงมากถึง 95% เลยทีเดียว ส่วนบาร์ซ่านะครับก็มีความจำเป็นที่ต้องขายครับว่ากันว่าเหตุผลเดียวของบาร์ซ่าที่จำเป็นต้องขายเดยองออกจากทีมนั่นก็คือเหตุผลทางด้านการเงินของสโมสรเพียวๆเลยครับนอกจากเฟรงกี้เดยองแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังมีข่าวด้วยว่าสนใจเดแคลนไรซ์เหมือนเดิมครับและยังมีความหวังว่าพวกเขาจะสามารถคว้าสตาร์ขุนค้อนมาร่วมทีมได้ในท้ายสุดเพราะพวกเขารู้ดีว่าจริงๆแล้วไรซ์เองนะครับก็ไม่อยากที่จะมีใจเล่นให้กับขุนค้อนอีกแล้วแต่อยากจะอัปเดตตัวเองด้วยการย้ายไปเล่นให้ทีมที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าครับซึ่งนั่นเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับข่าวที่ปรากฏออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานว่าเดแคลนไรซ์ครับได้บอกปัดข้อเสนอค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์สัปดาห์ที่เวสต์แฮมเสนอเพื่อให้ผูกมัดเขาเล่นในกรุงลอนดอนสเตเดียมต่อไปถ้าได้ทั้งสองคนนี้มาดูแลพื้นที่แดนกลางนะครับไม่ต้องใส่เลยนะครับว่ามันจะช่วยให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข็งแกร่งมากขนาดไหนในพื้นที่ที่เป็นปัญหาของแมนยูมาก่อนหน้านี้หลายปีที่สำคัญไม่เพียงแต่จะทำให้แดนกลางนั้นแน่นขึ้นแต่จะทำให้ผลงานของแม็กควายและก็วารานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเบาลงด้วยนะครับเพราะบอลนั้นจะถูกสกรีนก่อนทะลุถึงแนวป้องกันสุดท้ายของทีมไม่ใช่แค่ศัตรูบุกมาทีเป็นโดนยิงพรุนเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ Impact ในเชิงบวกจากการมาของเดยองและก็ไรท์เองนะครับยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะจะทำให้การมาของทั้งสองแข้งดังกล่าวนะครับจะทำให้แข้งแนวรุกทั้งหลายนะครับสามารถปลดปล่อยพลังเกมรุกออกมาได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันบรูโน่ เฟร์นันด์ครับจะได้รับอิสระในการเล่นเกมรุกตามถนัดด้านหลังยอดกองหน้าระดับตำนานอย่างโรนัลโดส่วนชานโชครับแล้วก็อีเลนกาก็สามารถเดินเกมของพวกเขาได้อย่างเต็มกำลังโดยปราศจากความกังวลใดๆในเกมรับการมีเดยองและก็ไรซ์เองอยู่ในทีมจะทำให้เทนฮากสามารถจัดการทีมลงสนามได้อย่างหลากหลายรูปแบบในระบบ 4-3-3 ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เขาสามารถประยุกต์ให้กับทีมได้โดยให้ไรซ์ครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เหนียวแน่นนั่นทำให้ปีศาจแดงสามารถ control เกมของพวกเขาได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อได้ทั้งเดยองและก็บรูโน่ เฟร์นันด์ครับดูแลพื้นที่แดนกลางและก็คอยคุมจังหวะเกมของมาคาเรสฟอร์ดก็อาจจะสามารถกลับมา peak ได้อีกครั้งหนึ่งและถ้าเขากลับมาได้จริงๆนั่นหมายความว่าซานโชเองนะครับจะถูกโยกไปเล่นทางด้านกราบขวาแต่นั่นก็อาจจะหมายความว่าอีเลนกานั้นอาจจะถูก drop ไปครับเด็กผีว่าไงครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าหากได้เดยองแล้วก็ไรเข้ามาครับ ข่าวต่อมาครับบาร์ซ่าตั้งค่าตัวเฟรงกี้100 ล้านยูโรครับจริงหรือไม่ที่เฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์วัย 24 ปีมีโอกาสย้ายออกจากคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีข้อมูลเสนอเข้ามาที่100 ล้านยูโรให้กับบาร์เซโลนาคาเบียมิเกลครับผู้สื่อข่าวเดริโออาร์สครับรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนาครับมีโอกาสในการพิจารณาขายเฟรงกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีมูลค่า100 ล้านยูโรมาถึงสโมสรหลังมิดฟิลด์วัย 24 ปีรายนี้ตกเป็นเป้าสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่แต่งตั้งเอริกเทนฮากเจ้านายเก่าของเฟรงกี้เป็นกุนซือคนใหม่ เฟรงกี้ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับมาค้าแข่งกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ด้วยค่าตัว 86 ล้านยูโรแต่ยังไม่สามารถทำผลงานได้อย่างตามที่คาดหวังเอาไว้จนตกเป็นเป้าวิจารณ์ตามสื่อกาตาลันอย่างต่อเนื่องและมีข่าวว่าทีมอาซูโครนามีโอกาสพิจารณาปล่อยนักเตะออกจากสังกัดหากได้รับข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้ชาบี้เอร์นันเดสครับแสดงจุดยืนว่าไม่ต้องการปล่อยเฟรงกี้เดยองออกจากถิ่นคัมป์นูก็ตามแต่รายงานอ้างว่าท่าทีของเทรนเนอร์วัย 42 ปีรายนี้เริ่มอ่อนลงและเปิดกว้างมากเกี่ยวกับดีลความคิดเห็นในการขายนักเตะหากได้รับข้อเสนอมูลค่า100 ล้านยูโรครับตามการรายงานระบุว่าชาบี้เองเริ่มพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเบโดซิวามิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือคาร์ลอสโซเร่กองกลางทีมชาติสเปนของบาเลนเซียหากสโมสรนั้นมีการปล่อยเฟรงกี้เดยองย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ข่าวต่อมาครับเฟอร์ดินานด์หนุนยกเดยองจากบาร์ซ่าแนวรับปีศาจแดงนะครับสนับสนุนอีกหนึ่งกำลังสำคัญครับให้สโมสรนั้นดึงตัวมิดฟิลด์ชาวดัตช์จากบาร์ซ่ามาร่วมทีมให้ได้ในฤดูกาลหน้า ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติอังกฤษครับสนับสนุนอดีตต้นสังกัดในการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองกองกลางจากบาร์เซโลนามาร่วมทัพให้ได้ในฤดูกาลหน้า มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับตกเป็นข่าวคราวอย่างหนาหูปีศาจแดงหลังแต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมฤดูกาลหน้าโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวว่านักเตะระดับท็อปผมจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดกับทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่เข้ารอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2019 เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวว่าพวกเขาพูดกันว่าเดยองนะครับจะเป็นนักเตะที่เสริมเข้ามาคนแรกในยุคของเอริกเทนฮากหากเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าใช่มันเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีเขาเพิ่งอายุ 25 ปีครับมันไม่ได้มากมายอะไรในแง่องค์ประกอบของเขาแต่สิ่งที่เขามีคือเขาไปกับบอลได้อย่างรวดเร็วเลี้ยงบอลได้ดีเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันเก่งจ่ายบอลในระยะสั้นและกลางได้ดีในฐานะทีมกำลังหาผู้เล่นคุมบอลได้คุมเกมได้และช่วยให้ทีมนั้นครองบอลได้ดีผมคิดว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีเขาไม่ใช่คนที่ทำประตูได้อย่างมากมายอะไรแต่เขาเด่นในเรื่องของการคุมเกมซะมากกว่าครับ ในซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสียปอบ็อกบาเจสซี่ลินการ์ดเนมยามาติสและควนมาตาซึ่งควรจะต้องเสริมทัพในแดนกลางให้อย่างรวดเร็วครับผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมหากดีลนี้สำเร็จจากอาแจ็คไปบาร์ซ่าด้วยค่าตัว 77 ล้านปอนด์ครับและพวกเขาคุยกันว่าการเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา 70 ล้านปอนด์ซึ่งถ้าในราคานี้มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีแน่ๆเขาเติบโตภายใต้การคุมทีมของเทนฮากเขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากๆในทีมอาแจ็คชุดนั้นด้วยนะครับ ข่าวต่อมาแฉสองแข้งเก๋าผีซัดกันเอง ต้องเลิกซ้อมกลางคันครับ แคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับระอุอีกครั้งนะครับหลังมีข่าวว่า2ผู้เล่นประสบการณ์สูงในทีมนะครับมีเรื่องงัดกันระหว่างซ้อมจนต้องเลิกก่อนกำหนดจากการรายงานของสื่อในอังกฤษครับเดอะซันสื่อจอมแฉรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องเลิกซ้อมก่อนเวลาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังมีผู้เล่นจอมเก๋าของทีม2รายอารมณ์เดือดจนต้องลงไม้ลงมือกันร้อนถึงเพื่อนร่วมทีมต้องแยกกันทั้งคู่ออกจากกันรายงานข่าวอ้างว่าผู้เล่นปีศาจแดงอื่นๆนะครับต่างตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการซ้อมมือแรกหลังทีมพ่ายยับต่อไบรตัน 0-4 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็รับรังนิกกุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจให้นักเตะได้พักเรียกสติ 4 วันก่อนกลับมาฝึกซ้อมในวันพฤหัสบดีครับสื่อดังกล่าวระบุว่าข่าวเช้าล่าสุดนะครับเป็นผลสะสมจากความตึงเครียดในทีมที่ผลงานน่าผิดหวังไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆมาครอบครองในฤดูกาลนี้อีกทั้งหมดลุ้นท็อปโฟร์เพื่อกลับไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนราล์ฟ รังนิกเคยตั้งคำถามถึงการฝึกซ้อมของทีมว่าจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นเดียวกันกับพอล สโคลครับอดีตกองกลางของทีมที่อ้างด้วยว่า มีการพูดคุยกับเจสซี่ ลินการ์ดที่เขาบอกว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวของปีศาจแดงนั้นย่ำแย่สุดๆณเวลานี้ ครับผมนี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะที่กำลังจะเปิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสื่อพยายามที่จะตีข่าวมานะครับว่า ท้ายสุดแล้วนะครับปีศาจแดงนั้นมีข่าวคราวนะครับจากวงในที่จะคว้าใครนะครับในซีซั่นนี้เพื่อเป็นการอัปเกรดทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ที่มีข่าวพัวพันอย่างหนักๆนะครับที่มีโอกาสนะที่จะมีความเป็นไปได้ว่า มีนักเตะคนไหนบ้างที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้ก็มีข่าววงในบอกว่ามีไฟเขียวแล้วนะครับที่จะให้คว้าตัวเฟรงกี้เดยองนะครับจากบาร์เซโลนา เพราะฉะนั้นนะครับดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้มากๆนะครับที่ปีศาจแดงนะครับจะสามารถคว้ามาได้นะครับ แต่อย่างไรครับเราต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าในตลาดรอบนี้ที่ทำการเปิดขึ้นนะครับปีศาจแดงนั้นจะสามารถคว้าได้กี่ดีลกันแน่ส่วนในดีลของดิแคนไรท์ครับ ตอนนี้แอดมินเองนะครับมีความเป็นห่วงในเรื่องของค่าตัวนะที่สูงปี๊ดเหลือเกินนะครับเพราะในเรื่องของเงินที่ได้การเสริมทัพเนี่ยนะครับตอนนี้มีข่าวมาว่าบอร์ดบริหารอนุมัติแค่100 ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นดีลของดิแคนไรท์เนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆที่จะปิดตัวลงนะครับอยู่ที่100 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นดีลของดิแคนไรท์นะครับมีโอกาสน้อยมากๆนะครับที่ปีศาจแดงนะครับจะสามารถคว้าได้นะครับเพราะว่าราคาสูงถึง150 ล้านปอนด์ด้วยนะฮะโอ้โหสูงมากๆเลยนะครับแต่ในเรื่องของฝีเท้านะครับ ไม่มีความสงสัยใดๆนะครับถ้าเกิดปีศาจแดงได้คงจะโหดมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเอาละนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ